การครั้งหนึ่งนานมาแล้วบนผืนแผ่นดินสยามมีป่าทึบอันกว้างใหญ่ไพศาลชื่อว่า ดงพญาไฟ ผู้คนเล่าขานกันว่าดงแห่งนี้ร้อนระอุราวกับเตาเผาไฟป่าลุกไหม้บ่อยครั้งจนดินกลายเป็นสีดำสนิท ในดงพญาไฟมีตำนานเล่าขานถึงผีตีนเดียว สัตว์ประหลาดไร้กาจมีเพียงขาเดียวกระโดดโลดเต้นไปมาส่งเสียงร้องโหยหวน น่าสยดสยองผู้คน เชื่อกันว่าผีตีนเดียว เป็นสาเหตุของไฟป่าและโศกนาฏกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในดงนี้ วันหนึ่งคณะเดินทางกลุ่มหนึ่ง ประกอบด้วยพ่อค้าชาวนานักเดินทางคนอื่นๆ และเด็กสาวที่ชื่อแพน พวกเขาตัดสินใจผจญภัย เข้าไปในดงพญาไฟหวังจะหาสมบัติล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ภายในป่าทึบแห่งนี้
เราเข้าไปในดงพญาไฟเพื่อหาสมบัติใครจะรู้บางทีเราอาจจะได้รวย
ขอแค่เราระมัดระวังและทำตามแผนทุกอย่างจะต้องเป็นไปด้วยดี
พวกเราต้องช่วยกันนะคะอย่าละเลยความปลอดภัย
Okay.
คืนหนึ่งขณะที่คณะเดินทางพักแรมอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เสียงร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วป่าพวกเขาเห็นเงาดำขนาดใหญ่กำลังกระโดดโลดเต้นอยู่ไม่ไกลผีตีนเดียวปรากฏตัวขึ้นแล้ว
นั่นมันอะไร ผีตีนเดียวแน่ๆ
รีบหนีเถอะ มันกำลังมาแล้ว
อย่าทิ้งกันนะคะ เราต้องหนีไปด้วยกัน
ในที่สุดเหลือเพียงชายหนุ่มคนเดียวที่รอดชีวิตเขารู้สึกสิ้นหวังคิดว่าคงต้องตายแน่ๆแต่แล้ว ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าก็ปรากฏขึ้นชายหนุ่มถาม
ใครอ่ะ ท่านคือใคร
เทพธิดาองค์งามปรากฏตัวต่อหน้าชายหนุ่มเธอคือผู้พิทักษ์ดงพญาไฟเทพธิดาบอกกับชายหนุ่มว่าผีตีนเดียวไม่ใช่มอนสเตอร์ร้ายแต่เป็นวิญญาณของสัตว์ป่าที่ถูกมนุษย์ฆ่าตายเธอสาปแช่งให้ป่ากลายเป็นดงไฟเพื่อเป็นการแก้แค้น
เจ้าหนุ่มการที่เจ้ามาที่นี่เป็นชะตากรรม เจ้าต้องฟังและนำเรื่องราวนี้ไปบอกต่อ
เทพธิดาบอกกับชายหนุ่มว่าวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยดงพญาไฟ จากคำสาปคือการหยุดทำลายป่าและอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างสันติ
ข้าจะกลับไปและบอกผู้คนให้รู้ถึงความจริงข้าสัญญา
ชายหนุ่มรู้สึกสำนึกผิดเขาตัดสินใจกลับไปยังหมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวทั้งหมด ให้ผู้คนฟังหลังจากนั้นผู้คนก็เปลี่ยนแปลงทัศนคติพวกเขาเลิกเข้าไปล่าสัตว์และตัดไม้ทำลายป่าดงพญาไฟค่อยๆกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งผีตีนเดียวก็หายตัวไปและดงไฟก็มอดดับลงกลายเป็น ดงพญาเย็น ดังที่เราเรียกกันในปัจจุบัน